ไปดูเรื่องของความสามัคคนะีและตามที่เป็นไปเพื่อความจเจริญไม่เสื่อมเรื่องของพระเจ้าชาติศัตรูที่จะ <c oughs> ยกทัพมาทำลายเจ้าวัดชีแล้วนะ <c oughs> ก็ส่งทูตมา ถามพระศาสดานะสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณภนะูเขาคิชกูดใกล้พระนครราชครึก็โดยสมัยนั้นแลพระเจ้าแผ่นดินมคตพระนามว่าอาชาติศตรูเวเทหิบุตร ทร <c oughs> งพระประสงค์จะยาตราทัพไปย่ำยีชาววัชีเท้าเธอจึงตรัสอย่างนี้ว่าเราจักตัดเจ้าวัชีผู้มีฤทธิ์มีอนุภาพมากอย่างนี้อย่างนี้ให้ขาดศูนย์ <c oughs> ให้พินาศให้ถึงความย่อยยับดับศูนย์ครั้งนั้นแลพระเจ้าแผ่นดินมคตรพระนามว่าอาชาติศัตรูเวเทหิบุตร จึงจัดเรียกวัสกรารารามหามาตของแคว้นมคตมาปรึกษาว่าดูก่อนท่านพราหมณ์เชิญเท่าเชิญท่านเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับจงถวายบังคมพระบาทของพระผู้มีพระภาคด้วยเสียงคล้าวตามคำสั่งของเรา จงทูลถามถึงความเป็นผู้มีพระอาภาตน้อยมีพระโรคเบาบางกระปี้กระเป๋าทรงมีกำลังความอยู่สำราญว่า <c oughs> ถ้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระเจ้าแผ่นดินมคตพระนามว่าอาชาติศัตรูเวเทหิบุตรทรงถวายบังคมพระบาทของพระผู้มีพระภาคด้วยเสียงคล้าว ทรงทูลถามถึงความเป็นผู้มีพระอาพาธน้อยมีพระโรคเป่าบางกระปี้กระเป๋าทรงมีกำลังความอยู่สำราญและจงกราบทูลอย่างนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระเจ้าแผ่นดินมคตพระนามว่าอาชาติศัตรูเวเทหิบุตร ทรงพระประสงค์จะยาตาทัพไปย่ำยีชาววัชีเท้าเธอตรัสอย่างนี้ว่าเราจักตัดเจ้าวัชีผู้มีฤทธิ์มีอนุภาพมากอย่างนี้อย่างนี้นให้ขาดศูนย์ให้พินาศ <c oughs> <c oughs> ให้ย่อยยับดับศูนย์ดังนี้ท่านจงสำเนียกพระดำรัส ที่พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์น,นั้นไว้ให้ดีแล้วมาบอกแก่เราพระตถาคตจเจ้าทั้งหลายจะไม่ตรัสพระดำรัสที่คลาดเคลื่อนจากความจริงเลยวัสกลภพามาหามาแห่งแคว้นมคตรับพระราชองค์การพระเจ้าแผ่นดินมคตพระนามว่าอาชาติศัตรูเวเทหิบุตรแล้ว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับได้ปราศัยกับพระผู้มีพระภาคครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้วจึงนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้วได้กลาบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระโคโดมผู้เจริญ พระเจ้าแผ่นดินมคตรพระนามว่าอาชาติศัตรูเวเทหิบุตรทรงถวายบังคมพระบาทของพระโคโดมผู้เจริญด้วยเสียงกล้าวทรงกราบทูลถามถึงความเป็นผู้มีพระอาภาตน้อยมีพระโรคเบาบางกระปี้กระเป๋าทรงมีกำลังความอยู่สำราญข้าแต่พระโคโดมผู้เจริญพระเจ้าแผ่นดินมคตรทรง พระนามว่าอาชาติสตรูเวเทหิบุตรทรงมีพระประสงค์จะยาตราทัพไปย่ำยีชาววัชีเท้าเธอตรัสอย่างนี้ว่าจากตัดเจ้าวัชีผู้มีฤทธิ์มีอนุภาพมากอย่างนี้อย่างนี้ให้ขาดศูนย์ให้พินาศให้ถึงความย่อยยับดับศูนย์ก็สมัยนั้นแลท่านพระอนนยืนถวายงานพัด พระผู้มีพระภาคอยู่ณเบื้องพระปรดิษดางครั้งนั้นแหลพระผู้มีพระภาคตรัสถามท่านพระอน,น,นุนว่าดูก่อนอน,นุนเธอได้สดับมาแล้วดังนี้หรือว่าชาววัดชีหมั่นประชุมกันหนึ่งนิดพระอน,นุนกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้จเจริญข้าพระองค์ได้สดับมาว่า ชาววัดชีหมั่นประชุมกันหนึ่งนิดพระเจ้าข้า <c oughs> ไม่ตอบวัสกลพาม <c oughs> เห็นไหมแต่หันมาคุยกับพระอนนท์แทนวัสกรพามถามนะนำรมของกษัตริย์มานะพระเจ้าชาติศัตรูมามาถามนะแต่พอถามเสร็จโอ้โหถามเรื่องการลบทับจับศึก <c oughs> ใช่ไหม ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ห้ามภิกขุไม่ให้พูดใช่ไหมตัวพวกอเองก็ก็ต้องไม่ไม่นำตรงนั้นนะไม่ชี้นำว่าใครจะชนะใครจะแพ้อะไรอย่างนี้อย่างนั้นพระศา,ศาสดาก็เลยหันมาคุยกับพระนอนุนแทนนะนะแล้วก็คุยว่าอ่าเนี่ยจาวัดชีเนี่ยยังทำอย่างนี้กันอยู่ไหมไนะล่ถามทีละข้อ ก็อแรกก็ยังประชุมกันหนึ่งนิดอยู่ไหมพระนนท์ก็บอกว่าประชุมกันหนึ่งนิด <c oughs> <c oughs> พระศาสดาบอกว่าดูก่อนอนนท์พวกเจ้าวัดชีจกประชุมกันหนึ่งนิดเพียงใดชาววัดชีพึงหวังความเจริญได้แน่นอนไม่พึงหวังความเสื่อมเลยเพียงนั้นดูก่อนอนอนท์เธอสดับมาแล้วดังนี้หรือว่า ชาววัดชีเมื่อประชุมก็พร้อมเพรียงกันประชุมเมื่อเลิกประชุมก็พร้อมเพรียงกันเลิกประชุมพร้อมเพรียงช่วยกันทำกิจที่ควรทำพระนนทตอบว่าข้าแต่พระองค์ผู้จเจริญข้าพระองได้สดับมาว่า ชาวัดชีเมื่อประชุมก็พร้อมเพรียงกันประชุมเมื่อเลิกประชุมก็พร้อมเพรียงกันเลิกประชุมพร้อมเพรียงช่วยกันทํากิจที่ควรทําพระเจ้าข้าเห็นไหประชุมบ่อยๆไม่พอนะต้องพร้อมเพรียงกันเข้าประชุมเข้าอย่างเดียวไม่พอเลิกก็ต้องเลิกพร้อมเห็นไหมไม่ง่ายเห็นไนหะอแล้วมีกิจที่ ควรทำก็ต้องช่วยกันทำเนี่ยในกิจข้อวัดของสงฆ์เราก็ <c oughs> ก็ก๊อปปี้อันนี้มาเลยเรียนแบบอันนี้นะเราก็ประชุมกันหนึ่งนิดประชุมกันทุกวันนะ <c oughs> แล้วก็เวลาประชุมก็เริ่มพร้อมกันเลิกพร้อมกันนะอย่างการทำกิจข้อวัด การกบฉันการทำกิจข้อวัดเราก็จะเริ่มพร้อมแล้วก็เลิกพร้อมอย่างนี้ดูก่อนอนนลเมื่อชาววัดชีเมื่อประชุมก็พร้อมเพรียงกันประชุมเมื่อเลิกประชุมก็พร้อมเพรียงกันเลิกประชุม พร้อมเพียงช่วยกันทํากิจที่ควรทําเพียงใดชาววัดชีพึงหวังความเจริญได้แน่นอนไม่พึงหวังความเสื่อมเลยเพียงนั้นดูก่อนอนอนท์เธอได้สดับมาแล้วดังนี้หรือว่าชาววัดชีไม่บัญญัติสิ่งที่ยังไม่ได้บัญญัติไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติแล้ว ประพฤติมั่นอยู่ในธรรมะของชาววัตชีตามที่ได้บัญญัติไว้ในครั้งก่อนข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ได้สดับมาว่าชาววัตชีไม่บัญญัติสิ่งที่ยังไม่ได้บัญญัติไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้วประพฤติมั่นอยู่ในธรรมะของชาววัตชีตามที่ได้บัญญัติไว้ในครั้งก่อนก่อนพระเจ้าข้า <c oughs> คือสิ่งใดที่ทำมาดีแล้วประเทศชาติเป็นปึกแผ่นแล้วเนี่ยก็ไม่ไปเปลี่ยนแปลงไม่ไปเพิกถอนอะไระดูก่อนัออนนนชาววัตชีไม่บัญญัติสิ่งที่ยังไม่ได้บัญญัติไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้วจากประพฤติมั่นอยู่ใน ธรรมะของชาววัชชีตามที่บัญญัติไว้ในครั้งก่อนๆเพียงใดชาววัชชีพึงหวังความเจริญได้แน่นอนไม่พึงหวังความเสริมเลยเพียงนั้น <c oughs> ดูก่อนอนอน์เธอได้สดับมาดังนี้หรือว่าชาววัชชียังสักการะเคารพนับถือบูชาชาววัชชีผู้ใหญ่และย่อมสำคัญถ้อยคำ แห่งท่านเหล่านั้นว่าเป็นถ้อยคำอันตนพึงเชื่อฟังหลวงก็สอนให้เชื่อฟังผู้ใหญ่ผู้ที่ผ่านลาตรีมานานต้องสักการะต้องเคารพนับถือบูชาชาววชีผู้ใหญ่ และประเด็นที่สองคือสำคัญถ้อยคําแห่งท่านเหล่านั้นว่าเป็นถ้อยคําที่ควรเชื่อฟัง <c oughs> เหมือนพ่อแม่ของเราเนี่ยเราก็ควรเคารพแล้วก็แค่เคารพไม่พอก็ควรจะเชื่อฟังถ้อยคำคำสอนของท่านด้วย ้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ได้สดับมาว่าชาววัชชียังสักการะเคารพนับถือบูชาชาววัชีผู้ใหญ่และย่อมสำคัญถ้อยคำแห่งท่านเหล่านั้นว่าเป็นถ้อยคำอันตนพึงเชื่อฟังพระเจ้าข้าดูก่อนอนนชาววัชชียังสักการะเคารพนับถือบูชาชาววัชีผู้ใหญ่และจักสำคัญถ้อยคำแห่งท่านเหล่านั้นว่าเป็นถ้อยคำ อันตนพึงเชื่อฟังเพียงใดชาววัชชีหวังความเจริญได้แน่นอนไม่พึงหวังความเสริมเลยเพียงนั้นดูก่อนอน,อนนท์เธอได้สดับมาดังนี้หรือว่าชาววัชีไม่กลมขืนบังคับปกครองหญิงในสกุลข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระอง์ได้สดับมาว่าชาววัชชีไม่กลมขืนบังคับปกครองหญิงในสกุลพระเจ้าข่า ดูก่อนอนอนท์ชาววัชชีไม่ข่มขืนบังคับปกครองหญิงในสกุลเพียงใดชาววัชชีพึงหวังความเจริญได้แน่นอนไม่พึงหวังความเส่อมเลยเพียงนั้นดูก่อ,นอันอนนท์เธอได้สดับมาดังนี้หรือว่าชาววัชชียังคงสักการะเคารพนับถือบูชาเจติยะเจติยะสถานของชาววัชชีทั้งภายในภายนอกและไม่ลบล้างพระลีกรรม อันชอบธรรมซึ่งเคยให้เคยทำแก่เจติยสถานเหล่านั้นข้าแต่พระองค์ผู้จเจริญข้าพระองค์ได้สดับมาว่าชาววัชชียังคงสักการะเคารพนับถือบูชาเจติยสถานของชาววัชชีทั้งภายในและภายนอกและไม่ลบล้างพลีกรรมอันชอบธรรมซึ่งเคยให้เคยทำแก่เจติยสถานเหล่านั้น ดูก่อนอนลนชาววัชชีจักสักการะเคารพนับถือบูชาเจติยสถานของชาววัชชีทั้งภายในภายนอกและจักไม่ลบล้างพลีกรรมอันชอบธรรมซึ่งเคยให้เคยทำแก่เจติยสถานเหล่านั้นเพียงใดชาววัชชีพึงหวังความเจริญได้แน่นอนไม่พึงหวังความเสื่อมเลยเพียงนั้นดูก่อนอนล เธอได้สดับมาดังนี้หรือว่าชาววัชชีย่อมถวายความอารักขาความคุ้มครองป้องกันอันชอบธรรมในพระอาหารหันต์ทั้งหลายเป็นอย่างดีด้วยหวังว่าชะไหนพระอาหารหันต์ทั้งหลายที่ยังไม่มาพึงมาสู่แว่นแคว้นและที่มาแล้วพึงอยู่เป็นสุขข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ได้สดับมาว่าชาววัดชีจกถวายความอารักขาความคุ้มครองป้องกันอันชอบธรรมในพระอาหารหันต์ทั้งหลายเป็นอย่างดีด้วยหวังว่าฉะัหนพระอาหารหันต์ทั้งหลายที่ยังไม่มาพึงมาสู่แว่นแควน้นและที่มาแล้วพึงอยู่เป็นสุขพระเจ้าขา้าดูก่อนอน,อนนชาววัดชีถวายความอารักขาคุ้มครองป้องกันอันชอบธรรม ในพระอาหารหันต์ทั้งหลายเป็นอย่างดีด้วยหวังว่าฉะไหนพระอาหารหันต์ทั้งหลายที่ยังไม่มาจงมาสู่เว่นแคว้นที่มาแล้วพึงอยู่เป็นสุขเพียงใดชาววัดชีพึงหวังความเจริญได้แน่นอนไม่พึงหวังความเสื่อมเลยเพียงนั้นลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคตรัส กวัสกลยพรามหามาตแห่งแคว้นมคตว่า <c oughs> ดูก่อนพราหมณ์สมัยหนึ่งเราอยู่ณสารันทะเจดีใกล้พระนครเวสาลีณที่นั้นเราได้แสดงอปริหานิยธรรมเจ็ดประการนี้แก่เจ้าวัชีว่าดูก่อนพราหมณ์อปริหานิยธรรมเจ็ดประการนี้จักตั้งอยู่ดี จักตั้งอยู่ในชาวัตชีและชาวัตชีจักปรากฏอยู่ในอปริหานิยธรรม7ประการนี้เพียงใดชาวัตชีพึงหวังความเจริญได้แน่นอนไม่พึงหวังความเสื่อมเลยเพียงนั้นวัสกาคะวัสกราสกราพรามทูลว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญชาวัตชีประกอบด้วยอปริหานิยธรรมแม้แต่และอย่าง พึงหวังความเจริญได้แน่นอนไม่พึงหวังความเสื่อมเลยจะกล่าวยายถึงชาววัชีผู้ประกอบด้วยอัปปริหานยธรรม7ประการเล่าก็คือบอกแค่ทำข้อเดียวก็จเจริญนะหาความเสื่อมไม่ได้แล้วจะป่วยกล่าวไปยายถึง7ข้อ ข้าแต่พระโคดมผู้จเจริญอันหนึ่งเจ้าวัดชีอันพระเจ้าแผ่นดินมคตรพระนามว่าอาชาติศัตรูเวเทหิบุตรไม่พึงทำการต่อยุทธด้วยได้ลบไม่ได้แน่นอนนะเว้นเสียจากเว้นเสียจากอะไรการเกลีย้ยกล่อมเว้นเสียจากการยุยงให้แตกกัน ดังน,นั้นเขาก็รู้แล้วว่าเขาตีวัดชีไม่ได้แน่นก็ต้องวางแผนยุยงให้แตกกันจะเหมือนออที่พระศาสดาตัดเรื่องของสงที่สงที่ไม่ดีเนี่ยจะพยายามยุยงสงที่ดีให้แตกกันเพื่อว่าเมื่อสงที่ดีแตกกันแล้วเนี่ยตัวเองก็จะอยู่เป็นสุข จะไม่มีเวลามาแบบว่าวุ่นวายกับตัวเองเพราะมันแตกกันอยู่อ่ามันทะเลาะกันอยู่อ่าพวกสงไม่ดีก็สบายดังนั้นสงไม่ดีก็จะพยายามยุให้แตกกันนะดังนั้นคํายุยงให้แตกกันเนี่ยพรอองค์บอกว่าจเจริญมากทํามากเนี่ยเป็นไปเพื่อนรกกําเนศิดสารเปรวิสัยนะเพราะในที่สุดของการแตกเล้ากันเนี่ยมันก็นําไปสู่ การทำลายล้างการเบียดเบียนการฆ่ากันกนะารประหารกันด้วยฝ่ามือท่อนไม้นะอาตราอาวุธมันจะเข้มข้นทวีคูณขึ้นไปเรื่อยคำยุยงให้แตกกันก็เป็นลักษณะอย่างไร นำความฝ่ายนี้ไปบอกฝ่ายโน้นให้แตกกันนำความฝ่ายโน้นมาบอกฝ่ายนี้ให้แตกกันมีความชื่นบานในความแตกกันพวกนี้เห็นก็แตกกันเราไม่ชื่นใจนะไม่ยังความสามัคคีพร้อมเพรียงกันให้เกิดขึ้นเป็นอย่างนี้ ก้าแต่พระโคดมผู้เจริญข้าพระองค์ผู้มีกิตมากมีกรณีมากขอกราบลาไปณบัดนี้ <c oughs> ติดตามในสื่อออนไลน์ตรงนีนะ้ประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งระถาวัตถุ1ิอย่างนะระถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียรศีลส,สมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติยานทัศนะเป็นธรรมะเครื่องขูดเก่ากิเลสนะจะทําให้เราขูดเกากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ได้ตรัสไว้แล้วว่าทำรรมะกก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายทำวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเราเราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ